ทั้งรวมมาเอ็กไปด้วยกันมันได้รับน้องละถือว่าเป็นอยู่ในรุ่นนี้ไปเลยแล้วกันนะจำรุ่นของตัวเองไว้นะว่าเป็นรุ่นหมูแพงนะ รักกันไว้
โอ้โหลุง
รักกันไว้
เปลี่ยนได้ไหมหมูแพง
มีกัน5 คนก็ถือว่าเป็นคนที่เราคัดกันแล้วแหละคนหลายๆคนในขับเรา เห็นหน้าค่าตาแล้วก็รู้แล้วแหละว่าหัวใจของพวกเองมันอยู่กับพวกเรา นะและเป็นรุ่นที่ถือว่าไม่มีข้อครหา ก้าวเข้ามาในนอตนี่ถือว่าไม่มีข้อครหาใดๆเลยรุ่นนี้นะถือว่าคลีนสะอาด ก็ขอให้เป็น ขึ้นมาเป็นเสาหลักขึ้นมาเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นต่อๆไปแล้วกันนะอันนี้จากลุงฮุกลองมีอะไรไหมครับ สำลีมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
member คนเดินมีอะไรไหมฮะจะคุยกับรุ่นนี้ คิวมีไหมคิว
ไอคิวพูดยังวะ
ไม่ได้ยินนะ
พูดอยู่ปะเนี่ย
หูดับชัวร์ หูดับเปล่าคุณคิว
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ด้วยอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
นั่นแหละ หลายคนตรงนี้น่าจะเป็นคนคุ้นเคยอยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละแต่ทีนี้ด้วยอะไรหลายอย่างมันทำให้เราไม่ได้ทำให้มันเป็นทางการพิธีการ หรือคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นตระกูลหรือตะเคน ไอเคนนี่ก็อยู่กับเรามานานแล้ว ถือว่ายินดีต้อนรับแล้วกัน ยินดีให้มันได้เป็น prospect อย่างเป็นทางการอีกทีนึง ตอนนี้มันน่าจะขาดไอ้กัต ที่ยังไม่ได้รับน้องเพราะฉะนั้น เล่นให้หนัก
นกอ่ะ
ไอ้นกด้วย
ไอ้กัตไก่นกเอาให้หนักเอาให้หนัก
กัตกับนกอีก2คนที่ยังไม่ได้รับ
แล้วของคุณเหยาอ่ะ
เหยามัน
เหยามันยังไม่ได้กลับมา แต่เหยามารับไปแล้ว
ไอ้มวยอยู่ไหนวะ
อ้าวรับไปแล้วเหรอ
รับไปแล้ว
เอาป๊อปคันนั้นไปทิ้งได้ไหมเอาไปซ่อนไว้หลังอะไรก็ได้ดูมันขับดิอ่ะดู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 ไอ้เฉย
ต่อไปรถใครอยู่ตรงนู้น มีกี่คัน
รถผมครับ
รถผมครับ
2 คันเหรอ
ผมด้วยครับ
สำลี กดด้วย นั่นแหละมันก็วิ่งไปเอามา
จะไปรอเลย
ครับ
ไป
ใครช้าสุดไม่เอาเสื้อ
โอ้ยไกลกว่าอีกเลยครับเนี่ย เหมือนขาดใครไป
คนสุดท้ายไม่ได้ พี่สำลีคนสุดท้ายพี่
คนสุดท้ายไม่ได้เสื้อ ไม่เป็นไรน้อง พี่ยอมพวกเอง
เหรอเฮ้ยเราตีพี่ฮาโตโร่เลยเราตีพี่ฮาโตโร่นอนตรงนี้เลย
เราไปพร้อมกันดิเราไปพร้อม
อ๋อ
เราวิ่งพร้อมกันดิ
อ๋อโอเค เดี๋ยววะ ไปพร้อมกันไงพี่ตุโร่อ่ะ
เราต้องเอ้ยเดี๋ยวรอถึงไงเรามาพร้อมกัน
ไม่เป็นไรครับผมเสียละ
แล้วคุณ เด็กเหรอยังไงอ๋อของรถเอาสามคน
แต่ถ้าเราอยากแบบว่าเท่ๆพร้อมกัน
สี่คน
ถูกไงถูกไง
ใช่ใช่ พร้อมกันพร้อมกันไง
เราก็เข้าขับเฮาพร้อมกัน
เสียดายน้อง
จริง
โดนกระชาก
มัน
หนึ่ง
โดนกระชาก
แต้มมันหมดพอดีอ่ะ
สอง ต่อไป สามสี่
เฮ้ยเราเล่นนี่มา member ปะเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม
นี่สนามจริงไม่ใช่สนามซ้อม
คนเดียวด้วย คนเดียวด้วย
นี่มันค่ายทหารไม่ใช่ที่บ้าน
เอาปะ
วิ่งกันเท้าพร้อมกันด้วย
ไปเราเล่น member ดีกว่าไหมไป
เอาเดี๋ยว
เสียงดังอยู่คนเดียวเลยปะ
นั่น
เอ้ยมันไส้ด้วยผมมันไส้ด้วยส่วนตัวด้วย
เขาควักว่ะเขาควักว่ะ
แม่งเล่นอะไรอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรวะล่ะ
เออแทงใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 
อย่าหือกับผม
เออ
ผมระดับจ่า พวกคุณน่ะ นี่สนามจริงไม่สนามซ้อมไม่ใช่สบายเหมือนที่บ้านที่ค่ายทหารนะครับเข้าใจป่ะอะ
เมื่อไรจะออกครับ
ไอ้20 เบ อยู่ทำไมเฮียอะไรเยอะแยะออกไปได้แล้ว หมายถึงว่าออกรถนะครับแปลว่าออกรถคันใหม่อะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวพร้อมกัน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 
ครับเธอวิ่งไปครับเธอไป
ได้ครับเธอ
ครับ41ก็มาดิ <laughs> เอ้าอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งเอ้า
เฮ้ยพีเอ็กปะ ใครวิ่งมาอีกคนหนึ่ง แต่รอกันนะรอใกล้ๆ
เอาตอนใหม่ๆอ่ะหลอนนกหวีดจัดเลยปี๊ดหมอบ ปิดลุกปิดหมอบปิดลุก
ผมหลอนนะผมชอบ
พูดไม่เป็นเหรออะ
น่านี่ไม่รู้มันเป็นไงเฮีย เป่าอยู่นั่นน่ะเฮ้ยปูนเว้ย
ผมเช็คแล้วผมเช็คแล้วไม่มี
<laughs>
<laughs> เช็คแต่ต้นละ
เอ้ยรอพี่เอ็กรอพี่เอ็กรอพี่
ไม่เขาไม่มีใครเห็นเราล่ะ
มาปะ
หรอ
โดนปาดปูนว่ะเอาไงดีวะ
เอ็กกับพีเอ็กเขาต้องมารถปะ
อะ
สวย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  สวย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 
เอารถหาย
เอ้า
อ้าว
บักก่อน คุณไทยหายเนี่ยคุณไทยหาย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ กูด กูดไม่ได้กูด
<laughs> งั้น
เดี๋ยวโดน
งั้นพี่สำลีก็ไปคนเดียว
เออถ่ายไปไม่เป็นไร
อ้าว เอ้ยเดี๋ยวทำไมหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
หาย
คุณไทยไงคุณไทยเด้งหายรถบักก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไถกลับได้โธ่
เนี่ยไทยมาแล้ว
มาละมาละมาละ
รถบัสรถบัสรถบัส
ไหนอะ
แป๊บนึงไอ้นี่ก่อน
เอาไงไทยมาแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนแจ้งแป๊บนึง
แล้วสามล้อใครอ่ะ
มันบั๊กจริงเหรอน้อง
มันต้องไอ้นั่นมั้งมองไม่เห็นน่ะน้องพาวมั้ง
ได้ก่อนคุณ
เดี๋ยวผม
ออโตโลครับได้ก่อน
นี่มันแบกได้แบกได้
ได้ไงครับได้ไง
อ้าว
ไทยครับอีกคันหนึ่ง
ขึ้นสามล้อคน